สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เวลาขนาดนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะจะหกโมงเย็นแล้วนะคะ ป้าก็ยังอยู่ที่นาอยู่นะคะ วันนี้ป้าก็ปลูกฝรั่งกิมจูนะคะ นี่นะคะ วันนี้ป้าปลูก สามสิบกว่าต้นนะคะ พรุ่งนี้ย่าพาก็จะปลูกนะคะ ป้าก็เอาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ ก็ลงแล้วสามสิบกว่าต้น นู่นค่ะ สังเกตได้เลยนะคะ มาลุ้นค่ะคุณ เอฟ ซี จะโตหรือเปล่าเนาะอันนี้รอบสองนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะส่งมาให้ป้านะคะปลูกเป็นรอบสองแล้วนะคะ แก่มือไม่พ่อแม่พี่น้อง มารอรุ่นค่ะว่าสิหลอดหรือบ่หลอด นู่นนะคะ งามมากเลยค่ะ เดี๋ยวพอปลูกเสร็จแล้วป้าก็ว่างๆป้าก็จะมา เอาหญ้าออกให้หมดนะคะจะได้เป็นแปลนเนาะ มองดูแล้วจะได้ดูงามตานะคะ ตอนนี้หญ้าก็ยังมีอยู่ ป้าก็ทำตามแรงป้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เหนื่อยป้าก็พักค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามแรงป้านะคะตามแรงป้า ได้แค่ไหนก็เอานะคะ ถ้าเราหักโหมไปเดี๋ยวจะไม่สบายเปล่าๆนะคะ นะคะ เดี๋ยวป้าพามาดูต้นเก่านะคะต้นเก่า นี่นะคะต้นเก่า ที่เหลือนะคะ ขึ้นยอดได้ขนาดนี้นะคะ ก็เหลือเก้าต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งเหมือนกันนะคะ น้องแมม ได้มาจากเพื่อนนะคะ เขาเรียกฝรั่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใบลายๆนะคะ ป้าก็เอามาปลูกไว้นะคะ ต้นหนึ่งนะคะ มารอลุ้นค่ะคุณ เอฟ ซี จะรอดหรือไม่รอดนะคะรอบสองนะคะ แก้มือรอบสองนะคะ ก่อนกลับป้าก็ขอลดผักก่อนนะคะ ผักสามแปลงนี่เพิ่งปลูกไว้นะคะ ก็มีหอมแบ่งแล้วก็ ผักกาด ผักขึ้นช่ายนะคะ ก่อนป้าออนจะกลับ นี่เป็นหอมแบ่งนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะกลับบ้านแล้วค่ำแล้วเนาะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาดูช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ